สิได้ ส่งเขานอนบ่มื้อนี้
ส่งเขานอนแต่ว่าจักสิได้นอนบ่ได้นอนสิได้คิดคือเก่าล่ะเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้เตรียมปากกาไว้เลย
แม่น
วันนี้จะไม่บอกตัวจะไม่เขียนตัวเลขแต่จะบอกตัวเลข
ครับ ให้เตรียมปากกาไว้ครับให้ไปเตรียมปากกาไว้ก่อนเลย
เตรียมปากกาไว้ เตรียมปากกาไว้เขียนเลขอีหยังล่ะ
ฮะ
เพิ่นยังบ่รู้ที่ว่าเฮาสิเว้าอีหยังอยู่นี่ ยังบ่ฮู้ที่เฮาเปิดฉากมาก็แม่น
เอ้า มื้อนี้อาจารย์ไข่เม็ดเดียวโทรหาตอนบ่ายสอง
เนี่ยโทรอีกแล้วบ่ได้นี่
โทรตัวก็ได้เฝ้าไป
เพิ่นใจไปซื้อยาสูบให้บ่
<laughs> เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นคลิปที่ลงมื้อเช้านี้ที่บอก FC ว่ารออีก 2-3 วัน ไม่เกิน2วัน บอกมื้อเช้าว่าไม่เกิน2วัน จะรู้แน่นอนว่าเลขตัวไหน ครับ เพิ่นก็ได้ว่า2มันโดนไปว่าซั่น
มันโดนไปมันบ่ทันใจเพิ่น
แม่น
เนาะ
แม่น
ซึ่ง FC เพิ่นก็สิเพิ่นเหลือตน FC
ครับแม่น
เนาะ
เพิ่น เบิ่งดิเพิ่นมองเฮาอยู่ว่าเฮาเฮ็ดหยัง
โอ้โอ้ ความหมายเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่
แม่น
ว่าเฮาสิเว้ากันจังไดจังไดจังไดคือมันถูกต้องบ่บ่ถูกต้องหรือจังไดเพิ่นก็สิเอิ้นเฮาเข้าไป
ครับ แม่น ครับถ้าบ่ถูกต้องปุ๊บเราเอิ้นไปด่าเลยเด้
เอิ้นปรับไปปรับทัศนียภาพใหม่
<laughs> ไปปรับทัศนคติกันบ่
<laughs> ทัศนียภาพ ทัศนคติ
คือถ้าเบิ่งแล้วเอ้ยบ่แม่นว่าซั่นเราก็สิโทรตามนายเอิ้นเข้าไปบอกว่าบ่แม่นเด้อ
อันนี้บ่แม่น
ครับ
ไอ้เฮาสิไปนั่นกับ FC จังซี่บ่ได้เฮาต้องนำเสนออย่างนั้นที่เพิ่นก็สิบอกตลอด
ครับ ครับเพิ่นสิบอกตลอด
อันนี้ก็ทางช่องก็น้อมรับ คำบอกคำจาคำสั่งสอนของเพิ่นนั่นล่ะคำบอกคำ
ครับ
สอนเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้
ครับ
แม่นอีหลีบ่ที่เขาไปหาเพิ่นมาว่างวดนี้เนี่ย มาเขียนให้เป็นโตแม่นอีหลีบ่
แม่น
บ่
มาเขียนเป็นตัวงวดนี้
มาเขียนเป็นโต
ครับมาเขียนเป็นตัวเลย
อู้ยคันงวดใดเขียนเป็นโตนี่แม่นโป้งตัวนี้
ว่า
งวดก่อนจำได้บ่ งวดก่อนๆหน้าน่ะที่เพิ่นเว้าให้ฟังอ่ะ
147งวดนั้น147แต่ว่ามีคนถูกแค่คนเดียวเพราะว่าเพิ่นได้ช่วง มื้อเลขออก
ได้มือเลขออก
ฝันกลางวัน
โอ้คันฟันกลางวันพร้อม
ครับ
โอ้ย
ตอนนั้นนิมิตกลางวัน ก็เลย มี ผู้โชคดีคนหนึ่งเข้าไปตัดหญ้าในวัด ก็เลย ไปถามเพิ่น เพิ่นก็ได้บอก
โอ้เป็นจังซั่น
ก็ได้ถือ ครับ
อ้าวจังไดก็เตรียมหาปากกาให้เรียบร้อยเด้อครับพ่อพี่น้องครับขออนุญาตไม่ขึ้นตัวเลขเพราะว่าอาจารย์กำชับมา
เพิ่นบอกว่า
อาจารย์ว่าจังได
บ่ต้องขึ้นดอกตัวเลขนะ บอกมื้อนี้เอิ้นเข้าไปเพิ่นบอกว่า
ครับ
กะเดี๋ยวกะค่อนข้างที่จะชัดแล้วล่ะ บอก FC ไปเราก็เลยเล่าสู่ฟังว่า เพิ่นฝันนิมิตเนาะเพิ่นฝันแบบนี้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 
ครับ อืม อืม
แล้วเพิ่นก็ให้ปัญหาเฮามา
รายละเอียดบ่มีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้น
บ่มี
เนาะโอ้โหชัดเจนมากสำหรับคนมีโศก
ครับผม ครับ เพิ่นก็ได้เล่าความฝันสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่านคอมเมนต์มาดีว่า FC นี่เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่า มันสิโดนไปมันนี่อยากเฝ้าอยากได้ตัวเลขอยากเฝ้าไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้
อื ม
ครับเพิ่นก็เลยว่าเอ้าว่าซั่น เล่าไปตามที่เพิ่นนิมิตเห็น
อืมอืม
แต่ว่า บ่ต้องขึ้นตัวเลขดอก
อืม
เว้าสู่ FC ฟังคือจังอาตมาเว้าสู่ฟัง
เพิ่นอาจสิมีเคล็ดอยู่เนาะมีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่ที่เพิ่นบ่ให้ขึ้นตัวเลขเพราะว่างวดก่อนนี่
กะ ครับ
เพราะว่างวดก่อนขึ้นตัวเลขอยู่ดิ เพิ่นบอกว่างวดนี้เนี่ยเพิ่นมาเว้าว่าบ่ให้ขึ้นตัวเลขมันต้องมีที่ไปที่มาแต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่สนใจดอกเนาะเฮาก็บ่ไปต้องไปสนใจดอก
แม่น
FC ก็ได้สนใจว่างวดสิมานี่ปังหรือบ่ปัง
ครับ
เนาะ
แม่น
เพิ่นมีเทคนิคเพิ่นมีเคล็ดเพิ่นอยู่หั่นล่ะสาเหตุที่บ่ให้ขึ้นตัวเลขนี่
เอาจังซั่นดีกว่า ครับ ครับ
เนาะ เฮาก็เอาตามเพิ่นนั่นล่ะ
เอาอีก ครับอีกอย่างหนึ่งเลขเพิ่นก็มันบ่แม่นเลขหลายตัว
อืม
อยากรู้ฟังเอา
นั่น
บ่ได้เลขหลายตัว เนาะ
บ่ต้องไปซื้อนะครับ FC คันอยากฮู้ก็ฟังไว้ซื่อๆครับ อยากมีโชคก็ฟังไว้ซื่อๆครับ
เอาปากกงปากกาก็คือสิเตรียมพร้อมแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยว
ฮะ
อันที่มาบอกหมู่นี่เจ้าของซื้อยังเลขนะ
ยัง
เจ้าเป็นผู้ฮู้ก่อนหมู่นี่นี่ ถือว่าข่อยให้ออกหน้าไปก่อนนี่เดี๋ยวค่อยๆสิแซง
ยัง ทุกงวด สิบอก FC ก่อนจังค่อยสิซื้อ
โอ้เป็นซั่น
แม่น
โอ้คือ
อันนี้เรื่องจริงเด้
โอ้คือเป็นสุภาพบุรุษอย่างไงนะ
19คือกัน
บ่
ก็บอก FC ไปก่อนแล้วแม่นบ่ว่า19ก็ยังค่อยซื้อ
อืมเอาดีแล้วดีแล้ว
นี่ที่ล่าสุดเนี่ย
ครับดีแล้วอันนี้เฮาก็เว้าหัวนมวนกันซื่อๆเนาะที่จริงแล้ว ผู้ใดได้ยินแล้วสิไปซื้อหรือจังไดอันนั้นก็แล้วแต่ดอกอันนี้ก็ คันหาได้ก็หิฟ้าวหยิบไว้มันมีโอกาสถ้ามันเบิดแล้วมันบ่ได้เด้
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ถ้าเกิดว่าบุญเฮาสิได้
เนาะ
มันต้องได้ล่ะ
โอ้เว้าได้กินใจมากครับนี่
อีหลี
โอ้โห
ก็เลยบ่เร่งบ่รีบอีหยังดอก
มี
เนาะ อยู่บ่อยู่ปุ๊บถ้ามันสิได้ปุ๊บเพิ่นสิถือยางมาหาโลดดอกแผงลอตเตอรี่นะ
เพิ่นต้องถือยางมาหาตัวเห็นคนจุ่มอยู่ไสหลายๆเพิ่นยางมาหาโลดที่ขายลอตเตอรี่ก็ได้
เดมาโลดนี่เขาสั่งไว้แล้วเขาบ่เอาว่าแล้วดิ
เออ เออเออว่าโลด
ชุดใหญ่พร้อมวันนี้ 30 ล้าน
ชุดใหญ่พร้อม
สวัสดีครับหมูมีเงิน
อืมเออ ตัว คันมาฮอดนี่ ตัวเอ้าสิหยิบให้โลดดอกผู้นี้
แม่น
เออผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้
เดี๋ยวสิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
งวดก่อนเขาได้รางวัลที่5นำข่อยอยู่นี่ข่อยสิจับให้นี่เลขนี่สวยเพิ่นว่าเด้ตั้งแต่ขายบ่ออกเลขนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งจังได๋ก็บ่งามที่สุด แม่นครับ แม่น เขียนสลับกันไปสลับกันมา
เพิ่นเว้ากับข่อยมื้อนั้นน่ะ ปีหนึ่งมีจักมื้อเด้
ครับ 365 วันว่าปีหนึ่งเขาบอกเพิ่น
แม่น แม่น แม่น
หรือบางปีก็จะมี 366
ครับ
เขาบอกเพิ่นไปตามนี้
เอ้า แล้วตกลงตัวเลขมันเป็นตัวใดกันแน่บัดนี้
เอา เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเลยเนาะตามที่เพิ่นนิมิตเห็น
เอา เล่า เล่า ครับ
ก็คือพระอาจารย์เพิ่นฝัน เลขน่ะมีสี่ตัวเด้ เลขมีสี่ตัวครับ
เลขมีสี่ตัว
เลขน่ะมีอยู่สี่ตัว คือปรากฏว่ามีคนมาเขียนตัวเลขให้
ปรากฏนี่
ครับ แต่ว่าเขียนตัวเลขนี่สี่ตัว เขียนอยู่สี่บรรทัด จดเลยครับ ให้หาปากกาไว้แล้ว จดครับ บรรทัดแรกมีสามตัว 563
563
ครับ
อ้าว บ่แม่น 356 บ่แม่น 563
563
โอ้
ครับ นี่คือบรรทัดแรกเด้ มีตัวเลขสามตัว บรรทัดที่สองมีเลขศูนย์ตัวเดียว
อยู่ตรงกันกับ
เลขสาม
อยู่ตรงกับเลขสามคือหลักหน่วย
ครับ
โอเค
มีเลขศูนย์ตัวเดียว
นึกภาพไปนำนะครับ เขียนไปนำ นึกภาพไปนำอธิบายอย่างช้าๆ
ครับ
ให้เอฟซีฟัง เอฟซีสิได้เขียนลงกระดาษ แล้วก็สิไปวิเคราะห์วินิจฉัย
ครับ
กันเอาเอง
ครับ
เพิ่นสิไปชันสูตรเอาเองนะ
ครับ
เตรียมปากกาด้วยครับเด้อ บรรทัดแรก
เอา เริ่มบรรทัดแรกไหมวะเดี๋ยวนี้
เริ่มใหม่ก็
โอ้ย
บ่แม่น เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหยิบปากกานี่ แต่เพิ่นกำลังซิดว่าน้ำหมึกมันออกบ่เดี๋ยวนี้นะ เพิ่นยังบ่ได้เขียน
เอา เดี๋ยวรอบนี้ให้มันครบตั้งแต่บรรทัดแรกฮอดบรรทัดที่สี่นะ
เออ เอา
เอา บรรทัดที่หนึ่ง 563 ครับ บรรทัดที่สอง
บรรทัดที่สองบัดนี้
ศูนย์ตัวเดียวครับ
อยู่ตำแหน่ง
เลขสาม
ตรงกับหลักหน่วยของเลขสาม
ครับผม บรรทัดที่สาม 63
บรรทัดที่สามคือ 63 โดยเลขสามมาตรงกันกับเลขศูนย์
ครับ แม่น
แม่นบ่
ครับ บรรทัดที่สี่ 65
65 โดยเลขห้านี่ก็อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยให้ตรงกันเบิด
ครับ ครับ
หลักหน่วยให้ตรงกันเบิด
หลักหน่วยตรงกันเบิด หลักหน่วยตรงกันเบิด บาดนี้พอปรากฏตัวเลขขึ้นมาสี่บรรทัดแบบนี้แล้วปุ๊บ
ครับ
บ่ทันโดน
บ่ทันโดน
มีผู้ชายคนหนึ่งย่างมา
บ่
ครับ เห็นแต่ขาครับ แต่หัวเป็นผู้ชาย สิเอาไว้เฮ็ดหยังเลขศูนย์นี่ เพิ่นก็เลยเตะ เตะถิ่มซะแม่ เพิ่นก็เตะปึ้งเลย เอาขาขวาเตะพร้อม เห็นชัดเจนว่าเอาขาขวาเตะครับ
บ่
บ่ได้กระโดดเตะสองขาเด้ เอาขาขวาเตะ
ว่ากันกระโดดเตะสองขามันสิแม่นไก่ซะดอก
โอ้ยเนาะ เอา เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาไว้เฮ็ดหยังเลขศูนย์นี่ ว่าซั่น เตะถิ่มซะแม่ พอเพิ่นเว้าจบปุ๊บ เพิ่นก็เตะเลขศูนย์ถิ่มด้วยขาขวา เตะปึ้งเลย
เตะปึ้งไปเลย
เตะทะแยงออก
ใส่โค้งพร้อมบ่
บ่ บ่ เตะทะแยงออกเฉียงๆ ไปจังซี่ครับ เพิ่นบอกจังซี่เลย ชัดเจนเลย
สมมุติว่าตัวหนังสือเรียงกันอยู่จังซี่เนาะ แล้วก็เรียงกันลงมาจังซี่ผู้เตะออกไปทางพี้
ครับ เตะออกไปทางนี้
โอ้
เตะออกไปจังซี่
นี่ล่ะข้อสำคัญมันสิมีความหมายว่าเตะออกนี่นั่นล่ะเตะออกไปทั้งพี่พร้อมนี้เตะไปทั้งขวาพร้อมนี้เตะออกไปทั้งหลักหน่วย
ครับเตะออกไปทางขวา ครับ นั่นล่ะเพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดมี4ตัว ปีหนึ่งมีกี่วัน
365
ครับมันอยู่ในนี่หมด เลข0นี่เตะทิ้งแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ครับ
เอาง่ายๆสรุปว่า มีเลข4ตัวนี่ก็คือ3560
ครับแมน
แม่นบ่
แมน
ที่แปลกนี่ก็คือ6กับ5มาจับคู่กัน6กับ3มาจับคู่กัน
ครับ
โดยการเลี่ยงตามหลักหน่วยลงมาเลย
แมน
บ่มีตัวจับคู่มีแต่ศูนย์เท่านั้นที่บ่ได้จับคู่กัน
แมนครับ
พอสิเข้าใจเนาะครับ FC เนาะพอสิเข้าใจมีศูนย์บรรทัดที่2เท่านั้นที่ไม่มีคู่
ครับ
แล้วก็ถือเตะออกไป
คือเตะออกเรียบร้อย
เตะออกไปฟังทั้งขวาโดยเตะเฉียงๆออกไปทั้งหลักหน่วยหมดละ
เฉียงเฉียงขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นไปยังสิ
ว่าซั่นเราว่า
จบ
เราเว้าอีหลีบอกว่าเอาขาขวาเตะนี่คือสิคักปานนั้น
แมนครับ เว้าตามเพิ่นทุกคำ
บ่
แมน
ขาขวาเตะพร้อมน่ะโอ้ย
ขาขวาเตะพร้อม
รายละเอียดคือเป๊ะแต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คนที่มาเตะน่ะ เป็นคนเดียวกันกับที่มาเตะเลข2ทิ้งแล้วก็เอาเลข7มาใส่งวดที่เพิ่นฝันได้142เพิ่นฝัน142แม่นบ่
อืม
แล้วมี ผู้ชายคนหนึ่งย่างมาเตะเลข2ทิ้งเอาไว้เฮ็ดหยังเลข 2มันเตะเลข2ทิ้งปึ๊บแล้วก็โยนเลข7ลง
อืม โอ้ งวดนั้นเพิ่นก็ถือนี่
คนเดียวกันนั่นละ
เพิ่นเว้าสู่ฟังนะงวดนั้นก็ถือแต่ว่างวดนี้เตะถิ่มแล้วเอาอีหยังมาแทนบ่
แมน แมน บ่ แต่ว่าเขียนเป็นคู่ไว้ให้563เสร็จแม่นบ่
อืม
เลข0อยู่บรรทัดที่2เตะทิ้ง
ครับ
บรรทัดที่3 63 65ยังคงอยู่
โอ้
ครับเพราะฉะนั้น พระอาจารย์เพิ่นบ่แสดงความคิดเห็นอีหยังทั้งสิ้น
เพิ่นบ่ วินิจฉัย
บ่นิวินิจฉัยครับ
บ่ชันสูตรโดยใดทั้งสิ้น
บ่ครับ ให้ไปพิจารณาเอาเอง
เพิ่นวางซั่น
ครับ นี่ล่ะที่มันเอื้อนเข้าไปด่วนมือนี่
บ่
แมน
เพิ่นบอกว่า ใช้คำพูดเท่านั้นห้ามเขียน
ครับไม่ต้องเขียนหรอก พูดให้ FC ฟังเหมือนอย่างที่พูดให้ฟัง
เหมือนอย่างที่อาตมาพูดให้ฟังนี่แหละที่โอ
ครับแมน้
ย เอ้าคอยจะเบิดคำสีเว้าคือกันคือว่าชัดเจนแล้ว เนาะ
ชัดเจนชัดเจน
พอพี่น้องก็สิเข้าใจนะครับ ในส่วนที่อธิบายไปนะครับกันผู้ใด บ่เข้าใจในกรณีจังใดนี่นะครับโทรมาถามคนมีโชคครับคนมีโชคบ่นอนครับยามคืนบ่หลับบ่นอนเลย ครับโทรมาถามโลด
เอา ครับ
ไว้เนาะ
ครับ
ก็ให้โทรมาถามเอาโลดว่าเปลี่ยนจังไดแต่ว่าเฮาก็สิสามารถอธิบายได้ตามนั้นละ
อืม
ตามเพิ่นบอกนั่นละ
ครับ
มันบ่มีอีหยังมากมายกว่านี้แล้วมันบ่
บ่มีหยังมากมายกว่านี้ครับมีแค่นี้ล่ะ
มีเท่านี้แม่นบ่ โอ้น่ะ นั่นเด้ เพิ่นบ่โทรดอกซั่น
กะละ
เพิ่นเข้าใจแล้วคันว่าซั่น
ฮะ เข้าใจแล้วเนาะ น่าจะเข้าใจอยู่ดอกเพราะว่ามื้ออื่นนี่เฮาสิบ่ว่างมืดมื้อเด้
เอ้า
เพราะว่าโคชวิโชคนี่มีงานใหญ่รออยู่
มีงานใหญ่รออยู่
ครับปลูกหญ้า2 ไร่เด้มื้ออื่น
ปลูกหญ้า2 ไร่
ครับ
2 ไร่คือ2 ไร่
2 ไร่2 ไร่2 ไร่
2 ไร่นา
2 ไร่นะ
บ่แม่น2 ไร่2 ไร่มันหลายเติบอยู่นี่2 ไร่นาจะปลูกหญ้า2 ไร่คือพรุ่งนี้เช้านี่เนาะ
ครับ
เราต้องมาถามมาเบิ่งกันเมื่อเช้านี่นิมนต์พระคุณเจ้า อาจารย์ไข่นี่
ครับ
ฉันเข้าที่ หน้าของคนมีโชคบ่
ครับฉันเพศฉันเพศ
โอ้ฉันเพี้ยน
ครับ
ฉันเพี้ยนอยู่หน้าคนมีโชคเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว คือให้เพิ่นมาเปิดหน้าดินให้สมองคือจังได
บ่กะ
บ่แม่นหมายบ่ได้ว่าให้เพิ่นมาไถนานี่ความหมายให้เพิ่นมาเปิดไอ้
มา เออ
หมายถึงว่าเขาเจ้าเอิ้นเปิดภูมิเปิดให้เปิดหน้าเขาเจ้าสิเอิ้นจังได มาเปิดแหกไปมาแหกให้สมองคือจังไดจังซี่นะความหมายน่ะ
เออก็บ่ครับบ่ได้มีหยังพิเศษ
บ่
แม่นบ่มีหยังพิเศษ
โอ้ว่ามันสิเอาโชคเอาชัยยังไงก็นะนิมนต์อาจารย์มาเปิดโชคเปิดชัยมาเปิดโชคเปิดลาภให้ก็น่าวันวางซั่น
เออ ก็คือไปไอ้นี่ซื่อๆไปฉันเพลปกติธรรมดาครับบ่มีหยังพิเศษครับ
บ่ ผมเดา
ว่า
พรุ่งนี้มีทีเด็ดอีก
แม่นบ่
มื้ออื่นมีทีเด็ดอีกถ้าเบิ่งเด้อเราสันเข่าเราสิหลงเว้าหยังออกมาอยู่
โอ
เพ้ราะว่าเราสิปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดเราปล่อยออกมาแจ้งขึ้นเรื่อยแจ้งขึ้นเรื่อยแจ้งขึ้นเรื่อยเลข4ตัวสิเฮ็ดจังไดเนี่ยแม่นบ่
แม่นบ่ โอ้
สิค่อยแจ้งขึ้นเรื่อยๆอยู่เด้ เพราะฉะนั้นหลังจาก พระคุณเจ้าฉันข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิมาทำคลิปให้เบิ่งมานั่งคุยกันจังซี่ล่ะ
ครับ
ว่าสิเป็นใดอาจสิเป็นช่วงแรกเพราะว่าปลูกหญ้าบ่ทันแล้ว
ครับ
เนาะบัดนี้เว้าสู่กันฟังว่าเพิ่นเว้าอีหยังเพิ่นเว้าว่าจังไดเนาะ
โอ้ ครับ อืม แต่ว่าเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เดะ
บอกว่าไง
ก็ไปแบบเงียบๆเด้อว่าซั่น
เอ้า เงียบอยู่แล้วก็ความหมาย มันก็มีแต่ทีมงานเฮานี่ล่ะ
บ่
ว่าไทบ้านไทซองเพิ่นสิแวะไปบ่ล่ะเพิ่นว่าบ่น่าสิมีดอกนะ
เพิ่นบ่อยากให้ยากครับ เพิ่นบ่อยากให้ ไทบ้านน่ะยากบ่ต้องลำบากเฮาก็ไปเงียบๆง่ายๆแบบสบายๆจั่งซี้นะธรรมดาธรรมดาจั่งซี้แหม
ครับ ก็ตามมีตามเกิดโลดจังซี่เนาะตามสบายๆเอาครับว่าเป็นหยังครับ
ครับ
ก็ คลิปนี้เฮาอาจสิ เว้ากันให้ถือว่า เราโน้หัวมวนมาส่งกันเขา นอนซะเนาะ
ครับครับ
คันบ่มานี่คันบ่มาเว้า FC มันโทรมาคือบ่ลงคลิปให้แม่เบิ่งแหน่คือบ่เว้ากันให้แม่เบิ่งก่อนนอนแหน่เพิ่นว่า คันที่มาจี้แต่ตัวเลขยกตัวเลขตัวเลขตัวนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นก็อยากให้ได้ยินเฮาคุยกันนี่นะเนาะ
แม่น ครับ
อัน
รอเด้อรอเถอะดิ บางเทื่อถ่าฮอดเที่ยงคืนก็มีผู้ลางคนเพิ่นถ่าฟัง
โอ้ยเพิ่นคือมีพระคุณกับเฮาอย่างไงแต่บัดเนาะ
โอ้ยก็
เนาะ
แม่นเพราะเป็นแต่โอ้ยสาธุเด้อคุณแม่ขอบคุณหลายๆคนดิ
โอ้ย จังเว้าจังซี่แล้ว
ครับ
รู้สึกตื้นตันท่านี้
แม่น
เนาะ
คิดเบิ่งแต่
คือเพิ่นก็คิดว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลานผู้หนึงกะเว้าซื่อก็ถือใจที่ค่อยเบิ่งกัน
ครับ แม่น
คันบ่ถือใจบ่เบิ่งนี่
ครับ
ซ้ำลูกซ้ำหลานผู้หนึงบ่ดิ
กับอันหลังเลขออกนะ โทรมาเอ้ยหลายเลยดิ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง งวดหน้าว่ากันไหมสู้ต่อไปเฮา เลขมีผิดมีถูก
โอ้ให้เพิ่น
มาให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจ
แม่นโอ้ยแม่เบิ่งอันพากันนั่งลุ้นเลขว่าซั่นเลขออกแล้วน่าจืดใจลอยอยู่โอ้ยว่าซั่นว่าบ่เป็นหยังเนาะว่าซั่น
บ่จืดจังได๋ข่อยนี่โอ้ยเนาะข่อยเบิดแนวสิว่าเนาะโอ้ข่อยชื่นคักอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่าช่วงนี้คือขึ้นสภาพแล้ว
หลายครับหลาย เออ ขึ้นแล้ว
เริ่มสิมีกำลังใจหาเงินมาดึกลงไปอีกแล้ว
แม่น
เอาซั่นล่ะ
ครับผม
มันสิใกล้20นาทีแล้วบ่
ฮะ
มันสิใกล้20นาทีแล้วติ
จักแล้วล่ะบ่เห็นดิ
เอาเน้นย้ำทิมท้ายมีจักบาทนะตัวเลข
เอา ตัวเลขเนาะ
ก่อนสิปิดคลิป
เอาทั้ง4บรรทัดอยู่บ่
เอาทั้งหมดสู่บรรทัด
นิมิตนะครับความฝันของพระอาจารย์เนาะเลขมี4ตัว
ครับ
เขียนอยู่4บรรทัดครับบรรทัดแรก5 6 3บรรทัดที่2เลข0ตัวเดียวอยู่ตรงกับเลข3อยู่ตรงตำแหน่งหลักหน่วย
ครับ
บรรทัดที่3 6 3
เขียนตรงกัน
เขียนตรงหลักหน่วยว่างตำแหน่งตรงกันครับหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยบรรทัดที่4
ว่างตำแหน่งตรงกันหลักหน่วยเบิด
6 5ครับหลังจากนั้นครับมีผู้ชายคนหนึ่งย่างมาเห็นแต่ส่วนข้างล่าง ช่วงล่างช่วงขาบ่เห็นหน้าเด้บ่เห็นข้างบน เสียไว้ยังเลข0เนี่ยท่านเตะมันทิ่มทำไมครับ เตะมันทิ่มทำไม หลังจากเพิ่นเว้าจบเสร็จปุ๊บ
เตะทันที
เพิ่นก็ใส่ขาขวาเตะเลข0ทะแยงเฉียงออกปึ้งเด่นออกไปเลย
ขวาข้างพุ่นที่มารูปยังข้างพี่
ทางนี้ทางนี้เตะปึ้งออกไปจังซี่
บอก เนาะ
ครับนี่แหละแล้วอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้พิจารณาเอาเด้อ ครับเพิ่น
ชัดเจน
บ่แสดง ความคิดเห็นอีหยังครับ
ผมคาดการณ์ว่าคลิปนี้ FC ฟังแล้วนี่ที่เกิด เบี้ยนายบุญผ้ารวยแล้วก็คนมีโชคมากขึ้นเพราะว่า ยาวโพดว่าซั่น
ครับ
แบตโลสิเบิดว่าซั่น
เอาบ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังเนาะ ก็ถ้าเกิดอยากฟัง
ครับ
คันเกิดว่ายาว เฮาก็เลื่อนไปฟังทีละนิดทีละนิดทีละนิดเอาเนาะ
ครับ เอา แต่ว่าเป็นหยัง ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชมเด้อ แต่เบิ่งความเคลื่อนไหวมื้ออื่นต่อไป ว่าสิเป็นจังไดครับพ่อพี่น้องครับ ตามให้เหมือนละครเลยนะครับ จังซั่นเนาะ ไป เฮาก็ได้
ครับผม
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ